ทีนี้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าเนี่ย
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงอะ
นุ้ยก็ไปขอเงิน จากเพื่อนพวกนั้นของนุ้ยดิ
อืมก็ได้ ฮัลโหลจ๊อบ คือช่วงนี้ร้านฉันมีปัญหานิดหน่อยอะ ฉันอยากจะ จ๊อบจ๊อบฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเตยใช่ไหม คือตอนนี้แกพอมีเงินหรือยังอะ แกจ่ายคืนฉันก่อนได้ไหม
ตอนนี้ฉันไม่สะดวกอะ
เออเตย คือ ตอนนี้ร้านของฉันกำลังลำบากจริงๆนะ
โอ๊ย ทุกคนก็ลำบากเหมือนกันหมดแหละ ถ้าจะมาขอเงินแค่นี้นะเลิกคบกันไปเลย
เตยเดี๋ยวก่อนสิเตยเตย